สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ออฟเช่ก็จะมาจัด ด้ามสักมือสแตนเลสแบบว่า หมุนต่อเกลียวได้แบบนี้นะครับ เราจะมี2ขนาดนะครับ เดินเส้นแล้วก็ลงเงานะครับผม1ชุดจะมีเดินเส้นแล้วก็ลงเงา อันนี้คือ1ชุดนะเวลาประกอบออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวด้ามจะเป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะ น้ำหนักถือว่าโอเคใช้ได้ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ น้องชายเขาจัด1ชุดนะครับ ขอบคุณน้องชายที่อยู่นนทบุรีด้วยนะครับ บางกรวยนะ อันนี้1ชุด299นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นอยู่ ส่วนสีนะครับ 5 cc นะ สีแดงจะเป็นของเอทานอลตัว Lipstick Red แล้วก็เฉดสีเหลืองจะเป็นตัว ของเอทานอลนะครับ Solid Gold นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ จะเป็นของเอทานอลทูบูนะครับ ส่วนสีขาวนะครับ จะเป็นของ Dynamic นะครับ ตัวย่อก็คือ WD นะครับผม เป็นขาวปกตินะ แล้วก็สีดำ Dynamic ตัว Triple Black ฝาสีน้ำเงิน นี่นะครับ ฝาสีน้ำเงิน ขนาด1ออนนะครับ TBK ก็ขอบคุณน้องชายมากๆ แล้วก็อันนี้ของแถมจากพี่ออฟเช่นะ เป็นผ้าพันกระบอกขนาดครึ่งม้วนนะครับ อันนี้พี่แถมให้1อันฟรีๆ โอเค ขอบคุณมากครับน้องชาย จัดให้ครับ